สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณหญิงกัลยาลงพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ ได้ติดตามการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กด้อยโอกาส คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนระยองปัญญานุกูล จังหวัดระยอง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดทำการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและอื่นๆ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 34 ห้องเรียน ประเภทอยู่ประจำและไปกลับ ปัจจุบันมีนักเรียนรับบริการทั้งสิ้น 335 คน นักเรียนไปกลับ 134 คน นักเรียนหน่วยบริการ 120 คน นักเรียนโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู 81 คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 54 คนในโอกาสนี้คุณหญิงกัลยาได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ อาทิ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ติดตามการสาธิตการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับชั้นมัธยมศึกษา ชมนิทรรศการงานอาชีพของนักเรียนโรงเรียนและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระยอง พร้อมรับชมการแสดงบาสโลปของนักเรียน ชุดการแสดง Amazing ระยองค่ะ พร้อมกันนี้คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครูและคณะกรรมการ สถานศึกษาการศึกษาพิเศษ และได้กล่าวให้กำลังใจว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการดูแลการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทุกประเภท โดยจะมีโรงเรียนในกำกับทั้งหมด 176 แห่ง แบ่งเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และศูนย์การศึกษาพิเศษ ซึ่งทั้ง 3 โรงเรียนนี้จะดูแลเด็กด้อยโอกาสครอบคลุมทุกประเภท จึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับครูผู้สอนในโรงเรียนเหล่านี้ต้องขอชื่นชมครูทุกคนที่มีใจรักในความเป็นครู มีจิตใจที่เป็นกุศล และมีความพยายามเป็นอย่างมากในการสอนเด็กๆเหล่านี้ ทั้งเรื่องของการเรียน การใช้ชีวิตประจำวัน รวมไปถึงงานฝีมืออาชีพค่ะ
เพราะว่าใจท่านอยู่ที่นี่ฉันร้อนหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวจะต้องให้ความสำคัญกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภท มาเป็นระยะยาวนานแล้วก็มีโรงเรียนทั้งหมด 176 แห่ง ทั้งศึกษาสงเคราะห์ทั้งราชประชานุเคราะห์และศูนย์ การศึกษาคนพิการรวมทั้ง3ประเภทแล้วก็ มีพิการหลายประเภท 5 ประเภทหรือ 9 ประเภท มีการให้การศึกษาอย่างศูนย์ศึกษาคนพิการนี้ก็ดูตั้งแต่เด็กเกิดและแรกเกิดเพื่อพัฒนาให้เขาเข้าสู่โรงเรียนศึกษาร่วมได้แล้วก็ส่งต่อไปได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่ป่วยติดเตียงอยู่บ้านนี้ก็จะมีโครงการที่ให้ครูไปที่บ้านเพื่อที่จะไปฝึกกายภาพให้สามารถเดินได้นั่งได้ ทานข้าวเองได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าครูของเราเนี่ยนะคะก็มีความอดทนสูงดิฉันจึงพูดว่าคนที่เป็นครูการศึกษาพิเศษนี้ต้องทำด้วยใจ ไม่มีใจทำไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีใจที่เป็นกุศลอย่างนี้จะทำไม่ได้เพราะว่า เด็กปกติเราสอนเขา5 ครั้ง 10 ครั้งเขาจำได้เด็กพิการทางสติปัญญาสอน100 ครั้งบางทีจำได้แล้วก็ลืมจึงเป็นงานที่ยากที่เห็นผลช้า ต้องขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะแล้วการที่เรามาดูอย่างนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราฝึกเขาหลายๆปีแล้วเขาก็มีศักยภาพมากขึ้นมากขึ้นสามารถอ่านตัวหนังสือไทยได้สามารถอ่านตัวหนังสือภาษาอังกฤษได้สามารถจับคู่ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องถือว่าคุณครูเก่งมากประการที่สองสอนให้เขาทำอาชีพ อย่างทำแจกันจากเศษผ้าเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ความพิเศษที่คุณครูสอนให้เด็กพิการทางสมอง สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็เป็นอาชีพฝึกให้เขาสามารถเป็น ผู้แสดงที่สามารถไปหาเลี้ยงชีพได้ ประทับใจแล้วก็ทึ่งมากที่คุณครูเขาทำได้นะคะ